บทที่ สองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขาก็เทเหล้าให้กับตัวเองและดื่มเข้าไปทันที จากนั้นก็พูด ช่วงนี้พอได้ให้ความสนใจกับสาวต่างชาติคนอื่นๆ ที่เป็นเหมือนกับเธอ ฉันว่าพวกเธอก็มีชีวิตที่มีความสุขร่าเริง พวกเธอได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและคนในครอบครัว และมีหลายคนก็แต่งงานถูกต้องตามกฎหมายอยู่ด้วยกันอย่างเปิดเผย และมีคู่รักจำนวนมากมาย เลือกทำเด็กหลอดแก้ว ฉันคิดว่ามันเป็นวิธีการที่แก้ไขปัญหาที่ดีมากๆ ไม่เพียงแต่สามารถตอบสนองความต้องการในการเลือกคู่ของพวกเธอ ยังสามารถมีลูกเพื่อสืบสกุลอีกด้วย มันเป็นวิธีที่ดีมากๆ เธอคิดว่ายังไง เฮอจือชิวมีสีหน้าที่ตกตะลึงมากๆ เธอคิดไม่ถึงจริงๆ พ่อจะคิดว่าเธอมีรสนิยมทางเพศที่ชอบผู้หญิงมาโดยตลอด อันที่จริงมันเป็นเรื่องที่สมัยที่เธอดื้อเท่านั้น และใช้มันมาเป็นข้ออ้างให้กับพ่อเท่านั้น ในตอนนั้นพ่อต้องการให้เธอมีคู่รักและรีบแต่งงาน ดังนั้นเขาก็เลยมักจะหานักศึกษาในมหาวิทยาลัยที่เขาทำงาน หานักศึกษาที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับตัวเองเพื่อแนะนำให้กับเธอรู้จัก และยังแนะนำลูกศิษย์ที่พ่อภาคภูมิใจให้กับเธอรู้จักอีกด้วย เหอจีชิวในเวลานั้น เธอไม่ได้อยากคบหาดูใจกับใครเลย ความคิดส่วนหนึ่งของเธอคือตั้งใจเรียนหนังสือ อีกส่วนหนึ่งคือทำเรื่องที่ดีๆเพื่อโลกใบนี้ เธอเข้าร่วมกิจกรรมปกป้องสิ่งแวดล้อม และกิจกรรมต่อต้านสงครามต่างๆ และยังชวนเพื่อนๆไปถ่ายสารคดีต่อต้านสงครามที่ประเทศซีเรียอีกด้วย ในเวลานั้น เธอถูกปิดบังด้วยค่านิยมตามหลักสากลของฝั่งตะวันตก เนื่องจากเธอได้รับการศึกษาจากฝั่งตะวันตก ทำให้เธอคิดว่าค่านิยมของฝั่งตะวันตกสามารถช่วยเหลือ และกอบกู้โลกใบนี้ได้ ชาวตะวันตกเรียกร้องให้รักษาสิ่งแวดล้อม แต่อเมริกาใช้ปริมาณไฟฟ้ามากกว่าประเทศจีนถึงสามเท่า อเมริกามีประชากร ห้าเปอร์เซ็นต์ จากประชากรทั่วโลก แต่พวกเขากลับใช้น้ำมันของโลกมากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสร้างก๊าซเรือนกระจกของโลกถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนหนุ่มสาวชาวอเมริกัน ส่งเสริมการต่อต้านสงครามและสันติภาพไปทั่วโลก ไม่รู้ว่าประเทศของตัวเอง คือต้นตอของการเกิดสงครามทั่วโลก แต่หลังจากเธอได้เผชิญกับเหตุการณ์ในประเทศซีเรียแล้ว เหอจือชิวก็เข้าใจในทันที เธอเข้าใจทันที การรู้จักโลกใบนี้คือต้องเข้าใจว่าโลกแห่งความจริงเป็นยังไง ในปัจจุบันประชากรในประเทศจีนทำงานอย่างจริงจัง ทำให้ชีวิตของประชาชนมีความสุข หาทุกวิถีทางเพื่อทำให้ชีวิตของประชาชนดีขึ้น ในขณะเดียวกันประเทศจีนก็ไม่ได้ส่งออกกำลังทหารไปลุกลามประเทศอื่น นี่ต่างหากคือหลักการสากลที่แท้จริง เมื่อมองเรื่องนี้ทะลุปุโปร่งแล้ว ทำให้เธอเข้าใจและพูดเกลี้ยกล่อมพ่อที่เคยพูดก่อนหน้านี้มากขึ้น ในเวลานี้เหอหยวนเจียงมองไปที่เย่เฉินและพูดว่า เย่เฉิน ลุงอยู่ที่เมืองจินหลิงก็มีเพื่อนสนิทไม่มากนัก คุณอยู่ที่เมืองจินหลิงมานาน คุณรู้จักผู้หญิงนิสัยดีๆไหม ถ้ามีก็แนะนำให้จือฉิวรู้จักหน่อย เย่เฉินพยักหน้า และก็มีหน้าของคนคนหนึ่งแวบเข้ามาในหัว ดังนั้นเขาก็เลยพูดอย่างจริงจัง คุณอาเหอ ฉันรู้จักผู้หญิงนิสัยดีอยู่คนหนึ่ง เธอมีนิสัยคล้ายๆกับจือฉิว และชื่อของเธอก็คล้ายๆกับจือฉิวด้วย คนหนึ่งชื่อจือฉิว คนหนึ่งชื่อจือหยู จือฉิว และจือหยู เหมาะสมกันมากๆ มันเป็นเรื่องที่ดีเลย เหอหยวนเจียงที่อยู่ในอาการเมาและรีบพูดทันที เธอชอบผู้หญิงหรือเปล่า ถ้าเธอชอบผู้หญิงจริงๆ คุณก็แนะนำให้จือฉิวรู้จักด้วย เย่เฉินพูดด้วยความเขินอาย เรื่องนี้พูดจริงๆ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาไว้ฉันจะหาโอกาสถามเธอดู ดีเลย เหอหยวนเจียงพยักหน้าทันที งั้นเรื่องนี้คงต้องรบกวนคุณแล้ว อาต้องขอบคุณคุณล่วงหน้าแล้ว เหอจือฉิวคิดไม่ถึงจริงๆ พอจะให้เย่เฉินแนะนำแฟนสาวให้กับตัวเองรู้จัก เธอรวบรวมความกล้า และพูดกับเหอหยวนเจียงด้วยความเขินอาย เฮ้อ อันที่จริงก็มีอยู่เรื่องหนึ่ง ฉันไม่ได้พูดให้พ่อเข้าใจ เหอหยวนเจียงอึ้งไปเลย จากนั้นก็รีบถามทันที เรื่องอะไรเหรอ เมื่อพูดจบ เขาก็ถามด้วยความประมาท จือฉิว เธอยังมีเรื่องใหญ่ๆที่ไม่ได้บอกฉันเหรอ ถึงพ่อจะมีอายุไม่ค่อยมาก แต่พ่อ แต่พ่อรับเรื่องใหญ่ๆอย่างกระทันหันไม่ไหวจริงๆ เธอช่วยเปิดเผยเรื่องนี้ให้พ่อรู้ก่อนได้ไหม เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เหอจือฉิวก้มศีรษะลง ไม่กล้ามองเหอหยวนเจียง เธออธิบายด้วยความเขินอาย อันที่จริง อันที่จริงฉันไม่ได้ชอบผู้หญิง บทที่ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง เมื่อได้ยินคำพูดของเหอจือฉิว ทำให้เหอหยวนเจียงอึ้งไปเลย เขาถามออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ชอบผู้หญิง เธอไม่ชอบผู้หญิง แล้วเธอชอบผู้ชายงั้นเหรอ เหอจือฉิวคิดไม่ถึงจริงๆ หลังจากที่พ่อได้ฟังคำพูดนั้นแล้ว พ่อก็มีสีหน้าตกใจ เธอก็เลยอดไม่ได้ที่จะถาม พ่อ คิดว่าฉันควรจะชอบผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ เหอหยวนเจียงรู้สึกดีใจมากๆ และพูดอย่างมีความสุข จากมุมมองที่ฉันเป็นพ่อ เธอจะชอบผู้ชายจะดีกว่า เมื่อพูดจบ เขาก็รีบหันไปมองเย่เฉินและพูดทันที เย่เฉินไม่ต้องแนะนำผู้หญิงที่ชื่อจือหยูแล้ว ดูสิว่ายังมีเด็กหนุ่มที่มีความสามารถไหม ถ้ามีแล้วก็ช่วยแนะนำให้จือฉิวรู้จักด้วย เย่เฉินยิ้มเบาๆพยักหน้าและพูด ได้ ผมจะคอยสังเกตเรื่องนี้เป็นพิเศษ เหอจือฉิวพูดด้วยสีหน้าเขินอาย พ่อ ตอนนี้ฉันยังไม่คิดเรื่องพวกนี้ คุณเย่เสี่ยงชีวิตช่วยฉันกลับมา ฉันยังต้องโฟกัสเรื่องงานก่อน เรื่องความรักค่อยไว้อีกสักสองสามปีก่อน เหอหยวนเจียงพูดด้วยสีหน้าดีใจว่า อืม ขอแค่เธอพูดว่าเธอชอบผู้ชาย ฉันก็โล่งใจมากๆแล้ว รอสักสองสามปีก็ไม่เป็นไร พ่อไม่ได้รีบร้อน เมื่อพูดจบ เขาก็รีบเทเหล้าทันที และพูดกับเย่เฉิน เย่เฉิน ดื่มเหล้าเป็นเพื่อนอาหน่อย วันนี้อามีเรื่องที่ทำให้ดีใจมากถึงสองเรื่อง มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เย่เฉินรู้ว่าทำไมเหอหยวนเจียงได้ดีใจมากขนาดนี้ เขายกแก้วขึ้นมา และพูดด้วยรอยยิ้ม ในเมื่อคุณอาดีใจขนาดนี้ งั้นพวกเราดื่ม หลังจากดื่มไปสักพัก ทำให้เหอหยวนเจียงมีอาการเมามากขึ้น เมื่อใกล้ทานอาหารเสร็จ เขาก็เกิดความสับสนทันที เมื่อเย่เฉินเห็นว่าใกล้จะทานอาหารและเหล้าเสร็จแล้ว เขาก็พูดกับเหอจิวฉิว ฉิว วันนี้พวกเราพอแค่นี้ก่อนไหม เดี๋ยวฉันจะให้หงหาไปส่งคุณกับคุณอากลับที่บ้าน พวกคุณกลับไปถึงบ้านก็พักผ่อนเยอะๆ เหอจือฉิวพยักหน้าเบาๆและถามทันที คุณเย่ คืนนี้คุณมีเวลาไหม ฉันอยากจะเลี้ยงอาหารคุณเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณ เย่เฉินโบกมือ คืนนี้ไม่สะดวก คุณกลับไปพักผ่อนสักสองวัน จากนั้นพวกเราค่อยนัดเวลาเจอกัน และคุยเรื่องการเตรียมการสำหรับธุรกิจการขนส่งทางทะเลด้วย เหอจือฉิวพูด ได้ งั้นฉันจะรอข่าวคราวจากคุณ ในเวลานี้เหอหยวนเจียงพูดด้วยความมึนเมา เย่เฉิน คุณเป็นผู้มีพระคุณของอาจริงๆ อนาคตถ้าธุรกิจการขนส่งทางทะเลมีเรื่องอะไรให้อาช่วย ก็พูดออกมาได้เลย เย่เฉินพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มได้ คุณอาเหอโปรดวางใจ อนาคตฉันจะต้องรบกวนคุณอย่างแน่นอน เหอหยวนเจียงพูดกับทันที ไม่ต้องพูดว่ารบกวน เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องรบกวนเลย จากนี้ไปจะให้คุณช่วยดูแลจือฉิวด้วย เด็กคนนี้ถึงแม้จะฉลาดแต่มีความรู้สูง แต่เธอก็ยังขาดประสบการณ์และการเข้าสังคม ฉันกลัวเธอมีเป้าหมายที่สูงส่ง แต่ความสามารถไม่ถึง และเลือกเดินทางผิด ดังนั้นคุณไม่ควรดีกับเธอมากจนเกินไป ถ้าเธอได้โอกาสทำดี ก็โอเค แต่เธอทำไม่ได้ดี คุณก็ต้องดุด่าด้วย เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม คุณอาเหอ ฉันเชื่อว่าจือฉิวต้องทำได้ดีอย่างแน่นอน เหอหยวนเจียงถอนหายใจและพูด ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดี เมื่อพูดจบ เขาก็มองหน้าเย่เฉินและไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง จู่ๆก็ถอนหายใจและพูด อืม เสียดายจริงๆที่คุณแต่งงานเร็วเกินไป ถ้าคุณมาเป็นลูกเขยของฉัน ฉันคงไม่ต้องเป็นห่วงเธออีกแล้ว จือฉิวหน้าแดงขึ้นทันทีและพูด พ่อ พ่อพูดอะไรนะ เหอหยวนเจียงหัวเราะออกมาและพูด ฉันดื่มเหล้าเยอะไปก็เลยพูดมากไปหน่อย เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ในเมื่อคุณดื่มเหล้าไปเยอะ ถ้างั้นฉันจะให้คนส่งคุณกลับบ้านก็แล้วกัน พูดจบ เย่เฉินก็เรียกหงหาทันที บอกให้หงหาเตรียมรถยนต์และส่งเหยหยวนเจียงกับเหอจือฉิวกลับบ้าน เมื่อหงหาขับรถยนต์จากไปแล้ว เย่เฉินก็รู้สึกกุ้มใจในทันที เขาไม่รู้ว่าตัวเองควรกลับบ้านก่อน หรือควรไปที่โรงแรมปายจินหานกงเพื่อพักสักครู่ ดังนั้นเขาก็เลยโทรศัพท์ให้เฉินจื้อข่ายและถามว่าเหล่าเฉินแม่ของรัวหลีออกเดินทางหรือยัง เฉินจื้อข่ายรีบพูดทันที คุณชายเมื่อสักครู่ฉันเพิ่งได้รับรายงานจากลูกน้อง เหออิงฉิวได้นั่งเฮลิคอปเตอร์และเดินทางไปที่สนามบินแล้ว คาดการว่าจะใช้เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงก็จะเดินทางถึงเมืองจินหลิง เย่เฉินคำนวณเวลาอยู่ชั่วครู่ เวลาสามชั่วโมงกว่าๆ มันก็ผ่านไปเร็วเหมือนกัน ตัวเองก็ไม่ต้องจำเป็นกลับไปที่บ้านแล้ว เพราะเวลานี้เสี่ยวซูหลันผู้ที่เป็นภรรยาไม่ได้อยู่ที่บ้าน ดังนั้นเขาก็เลยนั่งแท็กซี่กลับไปที่โรงแรมปายจินหานกง เขาคิดที่จะพักผ่อนและรอการกลับมาของเหออึงฉิว บทที่ สองพันหกร้อยห้าสิบสาม ในเวลาเดียวกันที่คฤหาสน์ของตระกูลซูในซูหาง ซูเฉิงเฟิงไม่ได้รับการติดต่อจากซูโสเต้า ทำให้พวกเขารู้สึกกังวลเล็กน้อย พูดตามตรง วันนี้ตอนเช้า ซูโสเต้าได้พบกับนางไงโกอิโตะ และตอนนี้มันเลยเวลารับประทานอาหารเที่ยงแล้ว ไม่ว่าเขากับนางไงโกอิโตะเจรจาได้ราบรื่นหรือไม่ แต่เขาควรรายงานความคืบหน้ากับตัวเอง ดังนั้นเขาก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และโทรไปหาซูโสเต้า ปลายสายโทรศัพท์มีเสียงเย็นชาดังขึ้น ขอโทษค่ะ หมายเลขที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ หัวใจของซูเฉิงเฟิงเต้นแรงในทันที แย่แล้ว เขาพูดออกมาทันที น่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับโสเต้าแล้ว ซูอานซันที่เป็นพ่อบ้านก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและเอ่ยปากพูด ฉันจะโทรหาลูกน้องของคุณชายใหญ่ เมื่อพูดจบเขาก็โทรออกไปทันที และมีการแจ้งเตือนว่าหมายเลขนั้นก็ติดต่อไม่ได้ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปในทันที และโทรไปหลายๆหมายเลข แต่ปรากฏว่าทุกคนก็ติดต่อไม่ได้ ดังนั้นเขาก็พูดอย่างประมาคุณคุณท่าน พวกเขาสี่คนติดต่อไม่ได้เลย ร่างกายของซูเฉิงเฟิงสั่นทันทีและพูด แย่แล้ว แย่แล้ว พวกเขาคงจะเกิดเรื่องไม่ดีเหมือนกับโสเต๋อ พวกเขาน่าจะโดนลักพาตัวแล้ว ซูอานสนถามอย่างประมา ที่เมืองจินหลิงมีผู้มีอิทธิพลขนาดนี้ด้วยเหรอ เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นฝีมือของตระกูลเย่ ซูเฉิงเฟิงขมวดคิ้วและเอ่ยปากพูด ส่งคนไปตรวจสอบเดี๋ยวนี้ดูว่าก่อนที่ซูโสเต่าหายตัวไป เขาได้ออกจากโรงแรมปายจินหานกงไหม ถ้าเขาไม่ได้ออกจากโรงแรมปายจินหานกง ตระกูลเย่น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุด ฉันจะดูสิว่าเย่จงฉวนจะพูดยังไง ได้ครับคุณท่าน สู่อ่านสุนรีบหาวิธีติดต่อเส้นสายของตัวเองเพื่อตามหาร่องรอยของซูโสเต้าพวกเขาก็ได้คำตอบอย่างรวดเร็วทุกฝ่ายต่างบอกมาว่าวันนี้ซูโสเต้าไม่ได้ออกจากโรงแรมปายจิ้นหานกงเลยเรื่องนี้ทำให้ซูเฉิงเฟิงรู้สึกโกรธมากๆเขาคิดไม่ถึงจริงๆตระกูลเย่กล้าลงมือกับลูกชายของเขาแบบนี้ในเมื่อซูโสเต้าโดนคนตระกูลเย่จับตัวไป งั้นซูโสเต๋อก็คงโดนแบบเดียวกันหลังจากนั้นเขาก็โทรศัพท์หาเย่จงฉวนทันทีเมื่อโทรติดเสียงของเย่จวงฉวนก็ดังขึ้นมาทันทีโอ้ยคุณซูโทรศัพท์หาฉันทำไมเหรอซูเฉิงเฟิงด่าออกมาโดยความโกรธ เย่จงฉวนอย่ามาทำตัวสนิทสนมกับฉันฉันถามหน่อยลูกชายของฉันที่ชื่อซูโสเต้าอยู่ที่ไหนเย่จงฉวนคิดไม่ถึงจริงๆว่าซูเฉิงเฟิงจะด่าออกมาแบบนี้เขาก็ตอบกลับโดยน้ำเสียงเย็นชา คุณพูดตลกใช่ไหมลูกชายของคุณอยู่ที่ไหนฉันจะไปรู้เหรอ ซูเฉิงเฟิงกัดฟันพูดอย่ามาแกล้งทำเป็นไม่รู้เมื่อซูโสเต่าเข้าพักในโรงแรมป่ายจินหานกงของตระกูลเย่ในเมืองจินหลิงวันนี้ ตอนเช้าคนก็หายตัวไปเลยถ้าไม่ใช่ฝีมือของคุณแล้วจะเป็นฝีมือของใคร เย่จงฉวนอึ้งไปเลย เขาก็ถามโดยไม่รู้ตัวซูเฉิงเฟิงคุณพูดเรื่องจริงใช่ไหม ซูเฉิงเฟิงด่าออกมาทันทีพูดจาไร้สาระฉันมีเวลาว่างมากมาพูดเรื่องไร้สาระกับคุณหรือไงเรื่องนี้ถ้าคุณไม่ให้คำตอบที่ฉันพอใจถึงแม้ฉันต้องเสียชีวิตฉันก็จะทำให้ตระกูลเย่ต้องชดใช้ เย่จงฉวนสรุปได้ในทันทีเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับเย่เฉินแน่นอนแต่เขาไม่พูดเรื่องนี้กับซูเฉิงเฟิงอยู่แล้วดังนั้นเขาจึงพูดว่าซูเฉิงเฟิงเรื่องที่คุณพูดฉันสาบานได้เลยเรื่องนี้ฉันเย่จงฉวนไม่รู้เรื่องและฉันก็ไม่ได้สั่งใครให้ไปจับตัวและทำร้ายลูกชายของคุณในเมื่อคุณพูดแล้วลูกชายของคุณหายตัวไปจากโรงแรมป่ายจินหานกงของตระกูลเย่งั้นรอให้ฉันไปถามรายละเอียดต่างๆก่อนถ้าฉันรู้เรื่องจะรายงานรายละเอียดต่างๆแล้วมาบอกคุณอธิบายให้คุณทราบบทที่ สองพันหกร้อยห้าสิบสี่ จงชวนวางโทรศัพท์แล้วความคิดแรกก็คือโทรหาเฉินจื้อข่ายทันทีและถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทั้งซื่อไห่ที่อยู่ข้างๆถามด้วยความประมา คุณท่านเกิดเรื่องอะไรขึ้นเย่จงชวนถอนหายใจพูดวันนี้ซูโสเต่าหายตัวไปที่เมืองจินหลิงและก่อนที่เขาจะหายตัวไปเขาก็พักอยู่ที่โรงแรมปายจินฮานกงตอนนี้ซูชงเฟิงโทรศัพท์มาหาฉันเพื่อตำหนิเรื่องนี้ฉันต้องถามเฉินจือข่ายก่อนว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เมื่อทางซื่อไห่ได้ยินเรื่องนี้ก็อึ้งไปเลยจากนั้นก็พูดว่าซูโสเต่าก็หายตัวไปด้วยเหรอหลายวันก่อนซูโสเต๋อก็เพิ่งหายตัวไปและก็หายตัวไปที่เมืองจินหลิงด้วยและเขาก็หายไปจากโรงแรมเหมือนกันเย่จงชวนถอนหายใจและพูด เรื่องของซูโสเต๋อยังพูดง่ายหน่อย เพราะเขาไม่ได้หายตัวไปจากพื้นที่ที่รับผิดชอบ เขาจะเป็นหรือตายก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรา แต่เรื่องของซูโสเต่านั้นเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ว่าจะพูดยังไงก็ตาม เพราะซูโสเต่าหายตัวไปจากโรงแรมป่ายจินหานกงของพวกเรา ถ้าตระกูลซูใช้ข้ออ้างนี้มาหาเรื่องเรา พวกเราก็ไม่มีคำแก้ตัว ทางซื่อไห่ครุ่นคิดและพูดออกมาทันที คุณท่าน ฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับคุณชายเย่เฉินแน่นอนครับ เย่เฉิน เย่จงชวนถามออกมาทันที คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของเย่เฉินเหรอ ทางซื่อไห่พยักหน้าและพูดอย่างจริงจัง ฉันคิดว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับเฉินจือคาย ต้องเป็นคุณชายเฉิน คอยบงการอยู่เบื้องหลัง มิฉะนั้นถึงแม้เฉินจือคายจะมีความกล้ามากแค่ไหน ก็ไม่กล้าลงมือกับซูโสเต้าอย่างแน่นอน เย่จงชวนพยักหน้าเบาๆและเห็นด้วย เพราะซูโสเต้าเป็นบุคคลสำคัญอันดับสองของตระกูลซู และเฉินจือคายเป็นแค่ลูกน้องของตระกูลเย่ ถึงแม้เขาจะเป็นลูกน้อง แต่ก็มีตำแหน่งอยู่ในระดับกลางๆของตระกูลเย่ ด้วยฐานะทางสังคม ฐานะทางครอบครัว และความแข็งแกร่งของทั้งสองคนนั้นต่างกันมากๆ เฉินจือข่ายไม่กล้าลงมือกับซูโสเต้าอย่างแน่นอน ดังนั้นสิ่งที่เป็นไปได้มีเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือเย่เฉินเป็นคนทำเรื่องนี้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เย่จงชวนรู้สึกปวดหัวมากๆ เขาหนวดขมับของตัวเอง ถอนหายใจด้วยสีหน้าโศกเศร้าและพูดว่า ถึงแม้ฉันจะไม่ค่อยเข้าใจนิสัยของเฉินเออ แต่ฉันเข้าใจการกระทำของเขา ในมุมมองของฉัน ถึงแม้เฉินเออกับพ่อของเขาจะหน้าตาคล้ายกันมาก แต่การกระทำของพวกเขามันช่างต่างกันมากๆ ทางซื่อไห่พยักหน้าและเห็นด้วย เขาพูดว่าการกระทำของคุณชายใหญ่ในสมัยก่อน แน่นอนว่าเขาเป็นคนมองการไกล เป็นคนที่ทำงานเฉียบขาดและเด็ดเดี่ยว แต่ฉันขอพูดตามตรง คุณชายใหญ่พยายามทำงานให้สมบูรณ์แบบมากจนเกินไป และให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์และคิดเห็นของสาธารณะจนมากเกินไป เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ทางซื่อไห่อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ในสมัยนั้นถึงแม้อีกฝ่ายจะใช้วิธีสกปรกและชั่วร้ายมาโดยตลอด เขาก็เลือกที่จะใช้วิธีที่สะอาดในการโต้ตอบกลับ เขาไม่ยอมใช้วิธีสกปรกเพื่อโต้ตอบกลับอย่างแน่นอน เย่จวงฉวนก็ถอนหายใจเหมือนกัน อืม ดังนั้นนี่ก็คือข้อด้อยของฉางอิง เขาให้ความสำคัญกับความใสสะอาดและภาพลักษณ์จนมากเกินไป เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูก็ยังรับมือไม่ได้ เขาใช้ความสามารถของตัวเองที่เหนือกว่าโต้ตอบอีกฝ่ายได้ แต่เมื่อศัตรูแข็งแกร่งจนมากเกินไปและใช้วิธีที่สกปรกต่างๆมาต่อสู้เขา เขาเลยเสียเปรียบเลยรับมือไม่ได้ ถังซื่อไห่ที่อยู่ข้างๆพยักหน้าและเห็นด้วย ในเวลานี้เย่จงชวนก็พูดอีกว่า แต่ว่าเฉินเออไม่เหมือนกับพ่อของเขาเลย การกระทำต่างๆของเฉินเออนั้น เขาเป็นพวกลัทธิปฏิบัตินิยม มีจุดประสงค์ที่ชัดเจน สำหรับเขาแรงผลักดันทั้งหมดก็คือ การบรรลุเป้าหมายของตัวเอง เพื่อสิ่งเหล่านี้เขาสามารถใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาสิ่งที่เขาต้องการ และไม่สนว่าวิธีนั้นจะถูกหรือผิด บทที่ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า เขาเป็นคนประเภทที่ใครกล้ามาหยามเขาไม่ได้ เขาก็จะลงมือทำร้ายอีกฝ่ายทันที และต้องทำร้ายคนคนนั้นให้ได้ และเขาก็เข้าใจดี ถ้าตัวเองไม่สามารถทำร้ายอีกฝ่ายแบบโจ่งแจ้งได้ เขาก็จะใช้วิธีการต่างๆ รอบทำร้ายอีกฝ่ายภายหลัง และทำร้ายอีกฝ่ายให้สำเร็จ และในความคิดของเขาไม่มีวิธีที่ถูกหรือผิด และใครที่สามารถขัดขวางเขาได้เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ เย่จงชวนก็ยิ้มและพูดว่า อย่างเช่นเรื่องของเขากับฉางหมิง ถึงแม้ฉางหมิงจะเป็นอาหญิงของเขา แต่แล้วยังไงล่ะ ฉางหมิงดูถูกเขาและไม่เคารพการแต่งงานของเขา เมื่อไปถึงเมืองจินหลิง ก็ไปหาหมาลั่นโดยไม่บอกเขา เธอไปสั่งการหมาลั่น และเข้าไปก้าวก่ายเรื่องแต่งงานของเขา เฉินเออก็กล้าที่จะกักขังเธอไว้ที่เมืองจินหลิงเป็นเวลาครึ่งเดือน เพื่อให้เธออยู่อย่างยากลำบาก และทุกข์ทรมาน เมื่อพูดจบ เย่จงชวนส่ายหัวและถอนหายใจ อืม ฉางหมิงอายุ สี่สิบห้า ปีแล้ว ในช่วง สี่สิบห้า ปีนี้เธอไม่เคยใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมาก่อน และไม่เคยได้รับความทุกข์ทรมานแม้แต่นิดเดียว เมื่อเธอไปอยู่ในมือของเฉินเออ ทำให้เธอได้รับความยากลำบากแสนสาหัส เมื่อพูดจบ สีหน้าของเย่จงชวนก็แข็งขรึมขึ้นมาและเอ่ยปากพูด แต่เรื่องนี้เฉินเออก็ทำบุมบามมากเกินไป เขาลงมือจับตัวคนของตระกูลซู เรื่องนี้เขาขาดวิจารณญาณจนมากเกินไป ตอนนี้ตระกูลซูแค่เสียชื่อเสียงและเสียธุรกิจการขนส่งทางทะเลเท่านั้น แต่ธุรกิจอย่างอื่นก็คงดำเนินได้อย่างปกติ และมันก็ไม่ได้กระทบต่อธุรกิจทั้งหมดของตระกูลซู แต่เขากลับลงมือกับซูโสเตาเขากำลังบีบบังคับให้ตระกูลเย่และตระกูลซูต้องเปิดฉากทำสงครามกัน ถังซื่อให้เห็นด้วยกับคำพูดของเย่จงชวน และเขาก็พูดว่าคุณท่านถ้าต้องเปิดฉากทำสงครามกันจริงๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เพราะตระกูลซูเป็นแค่คู่แข่งอันดับหนึ่งของตระกูลเย่ ถึงแม้พวกเราจะอยู่อย่างสงบสุขกันมากับตระกูลซูยี่สิบกว่าปี แต่ในอนาคตยังไงซะ พวกเราก็ต้องทำสงครามกับพวกเขา เย่จงฉวนโบกมือและพูดปฏิเสธทันที ถึงแม้จะเป็นอย่างที่คุณพูด แต่เรื่องต่างๆไม่ควรจัดการแบบนี้ ความขัดแย้งระหว่างพวกเรากับตระกูลซู พูดตรงๆก็คือ ขัดแย้งกันเรื่องเงิน เรื่องผลประโยชน์ เรื่องฐานะทางสังคม แต่ไม่ใช่ความขัดแย้งขนาดที่อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต้องตายจากกันไป พวกเราแค่แค่ควรต่อสู้กับตระกูลซูด้วยสมอง ไม่ใช่ต่อสู้ด้วยกำลัง และพวกเราก็ไม่ได้เปรียบในเรื่องของด้านกำลังอีกด้วย ถ้าพวกเราบีบตระกูลซูมากจนเกินไป ถ้าพวกเขาเลือกที่จะโต้ตอบกลับ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่และยุ่งยาก ขณะพูดเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและเอ่ยปากพูด ฉันจะโทรหาเฉินเออก่อน ถามเขาว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เย่เฉินในเวลานี้กำลังนั่งพักผ่อนอยู่ที่โรงแรมปายจินหานกง ก่อนหน้านี้เขาเสียพลังปานทิพย์ไปจำนวนมากในประเทศซีเรีย ทำให้เขารู้สึกว่าไม่สดชื่นเลย รู้สึกว่าตัวเองคงจะเหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลา เขาอยากจะทำตามวิธีที่กล่าวในตำราก้าวเสวียนเทียน พยายามดูดซับพลังปานทิพย์จากดินที่อยู่รอบๆตัวเอง แต่เมื่อเมืองที่สร้างด้วยอิฐและเหล็กกล้าอย่างนี้ จะมีพลังปานทิพย์จากฟ้าดินได้ยังไง และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ชั้นใต้ดินสิบกว่าเมตร เป็นโรงจอดรถ เป็นรากฐานของตึก มีดินน้อยมากๆ และต้นไม้ไม่เขียว ดังนั้นก็ถูกย้ายมาปลูกภายหลัง ต้นไม้ประเภทนี้ถึงแม้จะมีอายุร้อยปีก็ไม่มีประโยชน์ เพราะในขณะที่ต้นไม้เหล่านี้ถูกย้ายมานั้น ทำให้พลังปานทิพย์ในต้นไม้ไม่ได้รับความเสียหาย เมื่อย้ายมาอยู่ในตัวเมือง เนื่องจากพื้นที่ตื้นมากๆ และมีมลพิษเยอะ ต้นไม้สามารถมีชีวิตรอดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว และต้นไม้พวกนี้ก็ไม่มีพลังปานทิพย์อีก ความรู้สึกแบบนี้ก็เหมือนกับโดนทิ้งไว้กลางทะเลทรายซาฮารา และเหนือศีรษะก็มีพระอาทิตย์ขนาดใหญ่สาดส่องอยู่ มีทะเลทรายที่แห้งแล้ง และไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ใต้ฝ่าเท้า และความชื้นในอากาศก็โดดแผดเผาระเหยไปหมดแล้ว และอยากหาน้ำจากที่นี่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เขาลืมตาขึ้นมาจากความผิดหวัง เมื่อมองเห็นหน้าจอโทรศัพท์ เขาก็ขมวดคิ้วขึ้นมาทันที เย่จงฉวน ดูเหมือนว่าคุณโทรมาหาฉันเพื่อตำหนิเรื่องนั้นอย่างแน่นอน เย่เฉินเปล่งเสียงไม่พอใจออกมา จากนั้นก็รับสายโทรศัพท์ เฉินเออ เสียงของเย่จงฉวนก็ดังขึ้น เย่เฉินถามทันที มีเรื่องอะไรหรือครับ เย่จงฉวนพูดทันที เฉินเออ คุณพูดความจริงกับปูหน่อย เรื่องการหายตัวไปของซูเสาเต่าในเมืองจินหลิง เป็นฝีมือของคุณใช่ไหม เย่เฉินรับปากและพูดด้วยน้ำเสียงปกติ ใช่ เป็นฝีมือของผมเอง ทำไมหรือครับ
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ